สรุป 7 ดราม่าคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink in Bangkok ตั้งแต่ต้นจนจบ สิ้นสุดไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ BLACKPINK World Tour Born Pink in Bangkok ในวันที่ 7 และวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัยที่บรรจุผู้ชมได้มากกว่า 40,000 คน ซึ่งตลอด 2 วันที่ผ่านมาสี่สาว BLACKPINK อย่างจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ได้มอบความสุขให้กับบลิงค์ชาวไทยอย่างเต็มอิ่มทีเดียว แต่กว่าจะสิ้นสุดคอนเสิร์ตลงไปอย่างน่าประทับใจนั้นกลับมีเรื่องราวเหตุการณ์และดราม่าเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่จะมีอะไรกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ 1. ประกาศบริษัทผู้จัดคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเริ่มมีกระแสร้อนๆหนาวๆตั้งแต่ประกาศบริษัทผู้รับผิดชอบการจัดงานคอนเสิร์ต BLACKPINK ในครั้งนี้ โดยผู้จัดนั้นเป็นบริษัท Live Nation Entertainment ผู้จัดคอนเสิร์ตล่าสุดของ Idol Seventeen และ Maroon 5 ซึ่งก็มีประเด็นเดือดจนเกิด #BanLiveNation มาแล้ว จึงทำให้หลายคนนั้นค่อนข้างกังวลว่าจะมีประเด็นเกิดขึ้นในครั้งนี้หรือไม่ 2. ประกาศสถานที่จัดงาน ราคา และผังคอนเสิร์ต ทันทีที่เปิดเผยรายละเอียดของคอนเสิร์ต แฟนคลับก็เริ่มเปิดฉากในทันที โดยเริ่มจากสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่หลายคนมองว่าสนามศุภชลาศัยนั้นเล็กเกินไปที่จะบรรจุแฟนคลับของ BLACKPINK ได้ทั้งหมด และเรียกร้องให้เปลี่ยนสถานที่เป็นราชมังคลากีฬาสถาน พร้อมกับประเด็นเรื่องการเปิดขายบัตรราคาต่างๆ ซึ่งหลายคนมองว่าบัตรราคาสูงเกินไปกับผังเวทีที่ดูไม่คุ้มค่า 3. สภาพสถานที่จัดงาน เนื่องจากแฟนคลับนั้นไม่พอใจกับสถานที่จัดงานเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อใกล้ถึงวันงานก็ได้มีภาพการจัดตกแต่งสนามศุภชลาศัยได้ถูกเผยแพร่ออกมา ซึ่งหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นและมองว่าสภาพของสนามศุภชลาศัยเก่ามากเกินไปที่จะจัดงานในครั้งนี้ 4. นำบัตรมาขายใหม่จากราคา 4,800 เหลือ 1,200 บาท โดยมีการแจ้งว่าเป็นพื้นที่จำกัดมุมมองการมองเห็นเวที เนื่องจากถูกโซน FOH หรือ Front of House ที่เป็นบริเวณตั้งชุดควบคุมระบบเสียงแสงและภาพบดบัง ส่งผลให้บลิงที่ซื้อบัตรในราคาก่อนหน้านี้ไม่พอใจ เนื่องจากราคาต่างกันมาก และดูไม่เป็นมาตรฐานของผู้จัด 5. การรันคิวที่วุ่นวาย เข้าสู่วันแรกของการจัดคอนเสิร์ตก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากการรันคิวบัตรหลุมหรือบัตรยืนในทันที เนื่องจากมีการปล่อยคนแทรกคิว ไม่เรียงตามลำดับการรอคิวทำให้เกิดความวุ่นวาย วิ่งวุ่นกรูเข้าไปในโซนบัตรหลุมดังกล่าวจนน่าตกใจไม่น้อย 6. ราคาอาหารและสภาพห้องน้ำ ส่วนบรรยากาศภายในงานกับราคาของหรืออาหารที่หลายคนอึ้งกันอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น ลูกชิ้น 1 ชุด เฟรนช์ฟราย 1 ชุด น้ำอัดลม 1 แก้ว มีราคาไม่ต่ำกว่า 300 บาท รวมไปถึงสภาพห้องน้ำชายในงานคอนเสิร์ตระดับโลกแบบนี้ ที่หลายคนเห็นแล้วก็รับไม่ได้กันเลยทีเดียว 7. รับชมคอนเสิร์ตฟรีจากที่พัก ปิดท้ายดราม่าด้วยการมีชาวต่างชาติรายหนึ่งถ่ายตนเองดูคอนเสิร์ตแบบฟรีๆจากห้องพัก ที่มองลงไปก็สามารถเห็นคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ได้อย่างชัดเจน แถมเจ้าตัวยังจะเตรียมไลฟ์สดโชว์คนอื่นอีกด้วย ซึ่งเป็นเหตุให้ชาวบลิงค์นั้นพากันส่งเรื่องถึงผู้จัดงาน ให้จัดการการกระทำดังกล่าวในทันที